Campus ที วีสนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อยไลค์เลยแบรนด์วีไลท์
ช่วงนี้ครับสำหรับคนที่รักดนตรีไทยครับพอเราจัดหนักจัดเต็มให้เลยรับรองว่าฟังแล้วสนอหูกันแบบเต็มๆแน่นอนครับ
ครับเพลงที่นำมาบรรเลงนำเสนอในวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดสองเพลงนะครับมีเพลงแรกนะครับเป็นเพลงบรรเลงเพลงลาวดำเนินทรายนะครับแล้วก็เพลงที่สองนะครับเพลงล่องแม่ปิงนะครับซึ่งจะอธิบายเพลงลาวดำเนินทรายก่อนนะครับในเพลงนี้เนี่ย คาดว่าแต่งโดยจ่าโคมหรือจ่าเพ็ญพยองยิ่งนะครับอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่หกนะครับหรือก่อนหน้านั้นนะครับแต่ไม่มีใครนะครับ ที่เป็นนักวิชาการแล้วเก็บรวบรวมข้อมูลของท่านไว้นะครับก็เป็นเพลงสำเนียงสำเนียงลาวนะครับส่วนเพลงที่สองเนี่ยครับก็เป็นเพลงล่องแม่ปิงนะครับมาจากเพลง เว้นเวียงพิงนะครับ ลักษณะของบันไดเสียงเพลงเนี่ยครับก็เป็นลักษณะของสำเนียงลาวเหมือนกันนะครับซึ่งในความสอดคล้องตรงนี้นะครับ เรามีการวางธีมนะครับของเพลงนะครับตาม ท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตท่านให้ นโยบายไว้นะครับว่าต้องการฟังเพลงที่เป็นเพลงง่ายและทุกคนเสพได้นะครับเราถึงเลือกสองเพลงนี้มานะครับดนตรีเนี่ยจะสังเกตว่าดนตรีไทยเนี่ย เล่นแล้วน่าจะรู้สึกว่าบึ้งตึงไปหน่อยแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยในความบึ้งตึงของความเป็นศาสตร์ทางความเป็นสุนทรียะของไทยเนี่ยคือซ่อนกลเม็ดไว้ข้างในนั่นคือมีกระบวนการคิดแล้วก็มีวิธีการ แปรกระบวนทำนองในขณะที่เล่นไปทุกๆเครื่องมือนะครับเพราะงั้น แต่ละเครื่องมือเนี่ยมีลูกตกที่เหมือนกันแต่มีกระบวนการแปรทำนองให้มีความโดดเด่นของจำเพาะเครื่องมือนั้นๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ ของแต่ละเครื่องมือไปครับ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยดอกเอื้องสามป้อยบอกเกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสโล ช่วยโซ ยงพินคู่กับเด่นดินของเวียงเจียงใหม่สาวเจ้าควรภูมิใจอย่าลืมว่าเราลูกแม่แล้วมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยามแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยามแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
นี่แหละครับเสน่ห์ของดนตรีไทยไพเราะจับจิตจับใจและปลูกความรักเพลงไทยในตัวคุณได้ดีจริงๆแต่อย่างไรก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทุกคนที่รักและถ่ายทอดเสียงเพลงออกมาได้เป็นอย่างดีทั้งเพลงของเครื่องดนตรีสากลและเป็นเพลงของเครื่องดนตรีไทยยอดเยี่ยมจริงๆครับแต่ตอนนี้เราไปดูกิจกรรมมอบรางวัล Albert Prize จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกันเลยดีกว่าครับ ช่วง Campus Tour สนับสนุนโดย
ดื่มดื่มกาแฟ คอฟฟี่พลัส จากเนเจอร์กิฟ
กิจกรรมนี้ยิ่งกว่าการประกาศรางวัลออสการ์ซะอีก เพราะงานนี้ก็คืองาน Albert Prize หรืองานประกาศรางวัลของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าใครจะได้รับรางวัลกันบ้าง ไปดูการแสดงเปิดงานกันก่อนค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในงานเป็นการมอบรางวัลให้กับเพื่อนๆที่เรียนดีและกิจกรรมเด่นค่ะ ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีเพื่อนๆที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้ ไปดูกันค่ะว่าใครจะได้รับรางวัลอะไรกันบ้าง
Finally, if you have time, I would like to invite all of you to go to travel to this village. That you will see that it's very interesting and exciting. Thank you.
Could not be happen to is I have a if I have a great team, my beloved Lover Club and all my friends and also organization too. So thank you for everyone.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรางวัลที่เพื่อนๆได้รับกันไป ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติและเป็นรางวัลที่เพื่อนๆคงรอคอยกัน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เราไปถามคนที่ได้รับรางวัลกันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ทางชมรม Dance Club วันนี้ได้รางวัล Best Performance of the Year ซึ่ง เป็นการแสดงชื่อว่า เอ ยู Pirate ก็เราแสดงในวัน เอ ยู Camp ที่ผ่านมานะคะ เป็นวัน รับน้องของ เอ แบค ก็ตอนนี้ได้รางวัลแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ค่ะ ชื่อธีรรัตน์ปานรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อฟินค่ะ ได้รับรางวัล Best Project of the Year นะคะ แล้วก็ Best Service Learning ค่ะ โปรเจกต์ที่หนูส่งไปก็คือไทยทรงดำโปรเจกต์ที่เราไปพัฒนาโฮมสเตย์ของหมู่บ้านไทยทรงดำที่ราชบุรีปากท่อค่ะ โดยประยุกต์ใช้สิ่งที่เรียนมาจาก Hospitality and Tourism Management นะคะ เข้าไปใช้ในโปรเจกต์นี้ก็เลยได้รางวัล Best Service Learning แล้วก็ได้รางวัล Project of the Year มาค่ะ
นับว่างานนี้เป็นงานที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้สร้างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่หันมาตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมมากขึ้น เพราะนอกจากสถาบันการศึกษาจะเป็นที่สอนและให้ความรู้กับนักศึกษาแล้ว ยังเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ดีๆให้กับนักศึกษา เพื่อออกมารับใช้สังคมในอนาคตอีกด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือสุดยอดโชว์และกิจกรรมรวมถึงข่าวสารมากมายของเพื่อนๆชาวแคมปัสสัปดาห์หน้าเรายังมีความสนุกให้ได้ติดตามกันอีกส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยมีดีอยากโชว์ติดต่อมาได้ที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพร้อมผู้สนับสนุนที่เปิดพื้นที่ปล่อยพลังสร้างสรรค์วันนี้สวัสดีครับ แคมปัสทีวีสนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อยไลค์เลยแบรนด์วีไลท์
เดิมเดิมกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
ป้ายโฆษณาในโรงอาหารนะคะ
ดึงดูดดีค่ะ มีป้ายขนาดใหญ่ชัดเจนดีค่ะ
ทำให้เราได้รู้ถึงสินค้าใหม่ๆอะค่ะ
สีสันมันก็แบบดึงดูดดีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยต้องมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภาพก็ชัดนะคะ เสียงอะไรอย่างนี้หนูก็ได้ยินนะแม้ว่าแบบคนเยอะๆในโรงอาหารก็แบบได้ยินนะคะ
มันทำให้เราได้รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้าง อย่างน้อยเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับ มีป้ายใหญ่ๆอย่างนี้
เราอยากให้ดนตรีไทยเนี่ยมีชีวิตมากกว่านะครับ เพราะคำว่าอนุรักษ์คือสิ่งที่ตายไปแล้วนะครับ แต่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเนี่ยไม่ต้องการใช้คำว่าอนุรักษ์ แต่เราต้องการใช้สิ่งที่มันมีอยู่ในชีวิต ก็คือให้ดนตรีไทยสามารถอยู่กับคนไทย แล้วก็สามารถเล่นได้จริงๆ อยู่ในวิถีชีวิตจริง ซึ่งไม่ต้องอนุรักษ์ครับ